ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้อยากจะมาคุยกันเรื่อง คิดไม่ทัน ก็ได้ รู้สึกขึ้นมา ในสิ่งที่ผู้พูดเอง ฐานะที่เป็นพุทธบริษัทในยุค สูงวัย ก็ได้น้อม สิ่งที่ได้เกี่ยวข้องกัน เกือบทุกวันก็เป็นเรื่องของกิจกรรมงานสีดำ ที่ ได้มีการเคลื่อนไหวไปกิจกรรมเหล่านี้ ก็รอบทิศเลย ก็ทำให้ความรู้สึกการใช้ร่างกายใช้ เวลาที่จะต้องเคลื่อนไหว ไปสู่กิจกรรมเหล่านี้ ก็จะเห็นว่าเราต้องมีการ ปรับตัวแล้วก็จัดขั้นตอน ในส่วนที่ต้องเกี่ยวข้องณปัจจุบันทันที ก็หมายถึงสิ่งที่เราต้องน้อมเสมอนั้นก็เป็นเรื่องราวของกิจกรรม ซึ่งเราจะต้องทำภารกิจสำคัญในเรื่อง ผู้ที่วัยชนก็ดี แม้กระทั่งตัวเราสูงวัย ก็ต้องให้กำลังใจทุกคน โดยที่เรามีโอกาส ได้รู้จักมักคุ้นก็ดีหรือทำประโยชน์ให้เกิด แล้วก็เป็นเครื่องตักเตือนตัวเราเอง ถ้าเรานั้นไม่มี ความ ความพร้อมทั้งกาย ทั้งใจ เราก็อาจจะต้องปล่อยปละละเลยเหมือนกัน ถ้าหากว่าเราไม่ได้ฝึกฝนเรียนรู้สัจธรรม ของชีวิตก็จะทำให้เรา รู้สึกเศร้าหมองเหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่เราได้สัมผัสรับรู้ก็เป็นเรื่องของหมู่คณะ กัลยาณมิตรกันบ้างแล้วก็หมู่ญาติบ้าง หมู่สังคมต่างๆบ้าง และสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะตะเตรียมการล่วงหน้าได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ก็มีความจำเป็นและสำคัญที่เราจะต้อง เตรียมตัวเองให้เกิดความพร้อมที่จะเคลื่อนไหว ที่จะฝึกจิตใจตัวเอง ในเรื่องสิ่งที่คาดคิดไม่ถึงต่างๆเหล่านี้ นะให้พร้อมอยู่เป็นนิจเป็นกิจเป็นประจำ สิ่งที่จะสร้างความพร้อมเหล่านี้เท่าที่ เราน้อมดูนะเราจะเห็นว่า เราจะต้องฝึกฝนอบรมตัวเองเรื่องการ พิจารณานะครับว่า ทุกอย่างนั้น ไม่เที่ยงแท้แน่นอน นะครับบางทีบางเรื่องบางราว ก็เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ทราบแล้วก็ตั้งใจนะครับ อย่าง แต่ศูนย์กลางผู้พูดเอง ถ้าหากว่าอยู่ในศูนย์กระทุ่มแบนเนี่ย เราจะเห็นว่าเราจะเอ่อเป็นศูนย์กลางที่ ทั้งสามทิศสี่ทิศรอบข้างเหมือนกัน ถามว่าทำไมต้องเป็นเรื่องมาพูดจากัน เราจะเห็นว่าผู้วายชนนะครับที่เสียชีวิตกัน ก็เป็นที่ที่แปลกเหมือนกันนะบางท่านหลายท่านทีเดียวที่ เมื่อสิ้นชีวิตไปโดยที่เตรียมการไม่ทันนะครับ อย่างกลุ่มญาติ ที่ ที่จะทำฌาปนกิจใน วันถัดไปเนี่ยเราจะเห็นว่า ก็น็อกในห้องน้ำกันนะครับเสียชีวิต แล้วอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นญาติเหมือนกันก็ไปเสียชีวิต ในสถานที่สาธารณะต่างๆเพราะเหตุจาก ยุคใหม่ปัจจุบันเราจะเห็นว่า ความร้อนมากเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อความร้อนมากแล้วอากาศก็มีพิษมากเหมือนกันนะครับ ทั้งอากาศเป็นพิษเนี่ยเป็น ฝุ่นละอองมากแล้วก็ทำให้ ร่างกายเนี่ยก็ต้องรับ ทั้งความร้อนได้รับทั้ง มวล สารพิษต่างๆที่ ต้องหายใจเข้าไปนะครับก็ทำให้ ร่างกายนั้นบอบช้ำอยู่นะครับแล้วก็ ด้วย ส่วนรวมที่เราได้พิจารณากันก็หมายถึง มนุษย์เราย่อมมีกรรมวิบากของตัวเองนะครับ จึงขาดการฝึกฝนอบรมในพระธรรมคำสอน กันด้วยเหมือนกันเนื่องจากว่ายุคใหม่ ก็ไม่ค่อยเชื่อกันเรื่องสิ่งที่เป็น บุญธรรมกรรมแต่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่เชื่อและก็หมดโอกาสจะแก้ไขแก้ตัว เนื่องจากการที่เรา จะคิดเองว่าเรานั้นจะสามารถกระทำการเตรียมพร้อมของตัวเองให้อยู่ในเหตุการณ์ เขาเรียกตั้งสติได้นะครับ รู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา รู้สิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ที่มีสภาพแปรปรวนนะครับ ผันผวนต่างๆเหล่านี้ ก็มีหลายอย่างทั้งอาหารอากาศนะครับ อารมณ์ สิ่งแวดล้อมต่างๆที่พวกเราได้มีโอกาสรับรู้กันนะครับ จะเห็นว่าเราเคลื่อนไหวมากๆเนี่ยการสัญจรด้วยพาหนะต่างๆ ก็มากมายเหลือเกินนะครับ เมื่อพาหนะมากมายด้วยความจำเป็นของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าการอาหารก็ต้องเร่งรีบ การเคลื่อนไหวก็เร่งรีบ การจะพูดจะจากันก็ต้องเร่งรีบนะครับ มีเป้าหมายอะไรก็เร่งรีบในการที่จะสรุปเป้า ทุกอย่างก็เป็นการเร่งรีบเคลื่อนไหวไปสู่การกระทำทางกระแสโลก สิ่งเหล่านี้เราจะเห็นกันว่าสิ่งที่เราขาดไปก็เรื่องของการฝึกจิตใจนะครับ การที่ได้ฝึกจิตใจเป็นผลดีแล้วก็ทำให้เห็นว่า ก็จะเกิดความพร้อม กับตัวเรานะ เพราะฉะนั้นมนุษย์เรา เราจะน้อมดูสิ่งที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ท่านได้ใช้ชีวิตแต่โบราณเนี่ยท่านมีสติเหมือนกันเท่าที่ดูนะครับ ท่านก็ฝึกสติรู้จักตัวเอง รู้จักหน้าที่ที่ตัวเองกำลังทำนะครับ สมัยโบราณไม่นิยมใส่เสื้อผ้าผู้ชายเนี่ยนะครับใส่เฉพาะ ส่วนล่างนะฮะ มีกางเกงคุยเหงบ้างอะไรบ้างก็นุ่ง มีผ้ากำมะคาดพุงเสื้อไม่ใส่นะครับ เขาก็ใช้ชีวิต เป็นธรรมชาติของเขาอย่างนั้น แต่สิ่งที่อัศจรรย์และก็เป็นการใช้ชีวิตด้วยมีสติด้วยมีสมาธิ ด้วยการอ่อนน้อมนะครับ ในพระธรรมคำสอนเนี่ยจะเห็นว่า บรรพบุรุษเราสมัยอดีตนั้น กิจกรรมหลักก็มีการเขาเรียก สวดมนต์ไหว้พระกันในบ้านในเรือน ยามปกตินะครับ ไม่ได้หมายถึงไป หลีกหนีบ้านเรือนไปสู่สิ่งภายนอก เมื่ออยู่ในบ้านในเรือนเราจะเห็นว่าการที่ได้กระทำ นะครับมีความเพียรในการนอบน้อม การนอบน้อมหมายถึงการที่ เขาเรียก ทางกายที่เราได้กระทำหรือเห็น ผู้หลักผู้ใหญ่กระทำนั้น เขาสำรวมนะครับระวัง ตัวเอง การจะพูดจะกระทำการจะเคลื่อนไหว อะไรก็ตามเนี่ยท่านมีอุบายของท่าน ให้รู้สึกรู้จักตัวเองรู้จักการเคลื่อนไหว รู้จักสิ่งที่ต้องทำหน้าที่ เหล่านี้ จึงเรียกว่าการที่ มีความพร้อมนั้น ก็ก่อประโยชน์ ทำให้จิตใจ นั้นไม่กระโดดโลดเต้นไปสู่สิ่งภายนอก ทีนี้เราก็มาได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ยุคใหม่ๆแต่จริงๆแล้วก็โบราณนะครับแต่ว่า เรามีโอกาสได้ยินได้ฟังตามยุคสมัยใหม่ ก็บันทึกเอาไว้มีการถ่ายทอดกันนะครับ ว่าการที่ เป็นนักพัฒนาควบคู่กับหน้าที่ทางกายทางใจ จะต้องฝึกฝนอบรมการมีศีลสมาธิ แล้วก็มีสติมีปัญญากันอย่างนี้ ก็ทำให้ เข้าใจนะ จากปัจจุบันที่เราได้ยินได้ฟัง ก็ทำให้เราเข้าใจเรื่องอดีต ที่ปู่ย่าตายายหรือครูบาอาจารย์ ท่านฝึกฝนนะครับ จนมีกำลังใจที่มั่นคง อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ต้องหยิบมาพูดจากันในเรื่อง เอ่อจะทำอย่างไรให้ทันเหตุการณ์ ของความเปลี่ยนแปลงของโลก ของสังคมของความเป็นจริงของตัวเราเอง เรื่องสำคัญก็เป็นเรื่องของตัวเราเองนะฮะ เพราะเราจะต้องใช้ชีวิต ในกระแสโลกสืบลูกสืบหลานสืบสังคมต่อๆกันไปนะครับ สังคมเนี่ยหมายถึงหมู่ชนต่างๆที่เรา มีโอกาสนะครับก่อประโยชน์หรือสร้างประโยชน์ให้ กันและกัน ถ้าส่วนรวมก็หมายถึงประเทศชาติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศชาติก็หมายถึงรวมหมายถึงจิตวิญญาณด้วยก็คือศาสนานะครับ สิ่งที่เป็นอุปถัมภ์ค้ำคูณพระมหากษัตริย์เราก็น้อมนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยที่เราได้เห็นหน้าที่ การทำภารกิจพร้อมเนี่ยมันหมายถึงการต้องฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนเตือนตัวเองนะครับ ในการที่ จะใช้เหตุปัจจัยสี่เราก็จะมีการ เอ่อ ก็เรียกสร้างเหตุปัจจัยสี่ด้วย แล้วก็จะต้องมีการทนุถนอมเหตุปัจจัยสี่ ด้วยเห็นคุณค่าในการที่จะเอามา ทำภารกิจเครื่องนุ่งห่มอาหารบริโภค ยารักษาโรคและที่อยู่อาศัยนะครับ นี่ที่อยู่อาศัยเนี่ยมีความสำคัญ อดีตโบราณเนี่ยนะบ้านเรือนใหญ่โตเนี่ยก็จริงแต่ว่าจะต้องมีลาน กว้างๆไว้เพื่อให้เกิดอากาศถ่ายเทนะฮะ ตามชนบทเราก็จะเห็นกันทั่วไป สมัยอดีตทุกผู้ก็สังเกตดูนะว่าบ้านเรือนเนี่ยก็จะมีชานหมด ทุกหลังนะครับชานบ้านเนี่ยเป็น ศิลปะเลยนะครับเป็นประเพณี ถึงแม้จะเป็นบ้านทรงไทยทรงปัญญาทรงบังกะโลอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ จะต้องมีชาน ลานข้างบ้านนะหรือบริเวณภายในเนี่ย เพื่อจะให้มีแดดแล้วก็มีลม ระบายถ่ายเท นะครับแต่ยุคสมัยใหม่คนที่อยู่ในเมือง ก็จะนิยมกันนะเป็นบ้านเขาเรียกบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ ประเภทนี้ก็จะเห็นว่าบ้านชิดติดกันเป็นแถวยาว เพราะฉะนั้นเมื่อบ้านลักษณะติดเป็นแถวยาวๆเนี่ยนะ สิ่งที่เกิดปัญหามาก ก็คือเรื่องอากาศ นะครับ อากาศต่างๆนั่นแหละครับที่เรา ประสบปัญหาของการใช้ชีวิตกัน แต่เนื่องจากความจำเป็น คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยก็จะมี ภาวะของการที่ต้องหาที่อยู่อาศัยกันด้วยความเร่งด่วน นะครับแล้วก็ต้องการหมู่คณะไม่ให้เงียบเหงา นะครับอยู่ในแหล่ง ใกล้ตลาดใกล้โรงพยาบาลใกล้โรงเรียน ใกล้เมืองนะครับเพราะฉะนั้น ที่เราได้ดูอย่างนี้ก็ได้เหตุของความเป็นจริง เหล่านี้หมายถึงการสร้างความพร้อมเหมือนกันนะครับ แต่การที่ได้สร้างความพร้อมอย่างนี้ ถ้าหากว่าเรา น้อมถึงการใช้ชีวิตปัจจัยสี่แล้ว เราก็ต้องพิจารณาต่อนะครับว่า อาหารที่เราต้องใช้บริโภคนั้น มีสารอาหารที่เหมาะสมกับเรา หรือไม่ และเราจะจัดเก็บอาหารบริโภคไว้อย่างไรนะครับ อาหารบริโภคเนี่ยรวมถึงน้ำด้วยนะครับ น้ำที่เรามาบริโภคกัน แล้วก็อาหารธาตุต่างๆที่เราจะต้อง จัดระเบียบเข้าไปในร่างกายของเราเพื่อให้เกิดพลังงาน เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวได้เนี่ยนะครับก็ต้องดูด้วยเหมือนกัน เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ ต้องควบคู่กับการสร้างความคล่องตัวของเรานะครับ พาหนะก็ต้องมีใช้สมัยใหม่นะต้องมีใช้ แต่สมัยอดีตเนี่ย สี่ห้าสิบ ปีเนี่ยไม่จำเป็นมากนัก เพราะเราใช้การเคลื่อนไหวด้วย สาธารณะกันนะครับ รถยนต์รถแท็กซี่อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เมื่ออดีตเป็นอย่างนั้น แต่สมัยใหม่ ทุกอย่างก็เฟ้อเฟ้ออยู่นะครับ เช่นที่อยู่อาศัยก็มากมายเฟ้อกัน เสื้อผ้าอาภรณ์ก็มากมายอย่างนี้ เราก็เห็นกัน แล้วก็ทำให้เราได้ผุดขึ้นมาในใจสิ่งที่ได้เห็นขึ้นมาณวันนี้นะครับว่ามี ผู้คน ก็แปลกเหมือนกัน ซึ่งปัจจุบัน เครื่องนุ่งห่มนั้นสมบูรณ์ แต่เราก็ได้เห็นกันว่าเมื่อสมบูรณ์เนี่ยเราก็พยายามสร้าง ให้มันเบาบาง ให้มันสลาย ให้มันมีตำหนิ ให้เกิดแผลบกพร่อง ก็จะเห็นนะท่านหนึ่งก็ใส่ นุ่ง กางเกงยีนเนี่ยก็จะมีแผลเวอะหวะอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะได้ดูและพิจารณาว่าการที่เรา เอ่อเขาเรียกไม่ได้เตรียมเรื่องกำลังใจนะครับ เราไปใช้ชีวิตในกระแสโลกกันเนี่ย บางทีก็สูงวัยแล้วก็แต่ก็ไม่ได้ตำหนินะ แต่เราพูดกันเฉยๆว่า เป็นแฟชั่นนิยม นะ เป็นเรื่องของ ตลาดนิยม เนื่องจากเกิดจากสินค้านั้น มันเฟ้อไปแล้วนะฮะ เครื่องใช้พาหนะอะไรต่างๆเหล่านี้ เมื่อเฟ้อเนี่ยคุณค่าที่เราได้เห็นกันก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เห็นได้หลายสิ่งหลายอย่างไม่ค่อยจะเกิดคุณค่า แต่สิ่งที่เราได้เห็นคุณค่านั้น คือเรื่องของ เมื่อกิจกรรมสูญเสียเกิดขึ้นเราจะเห็นทันทีนะครับ ว่าสิ่งที่เป็นกำลังใจ ของผู้ที่เป็นหมู่ญาติของผู้วายชนนั้น ก็คือกำลังใจจากหมู่คณะสังคมมนุษย์ด้วยกัน ที่จะมาร่วมกิจกรรมเหล่านี้ เพื่อจะเป็นกำลังใจของการสูญเสีย นะผู้ที่รักผู้ที่ เกี่ยวข้องนะครับ ใกล้ชิดเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายก็ดีหรือเป็น คนที่วัยเดียวกันหรือเป็นลูกเป็นหลานก็ตาม นี่แหละครับสิ่งที่เราได้น้อมดูกันว่า เมื่อความเจริญมากๆการฝึกความพร้อมเนี่ยนะครับ มีความสำคัญและจำเป็นมากๆถ้าเราคำนึงเหตุปัจจัยสี่เนี่ยในกสิ่งที่เคลื่อนไหวกันพร้อมเพรียงมากๆอารมณ์ก็แปรปรวนเพราะนั้น ด้วยเหตุของอารมณ์แปรปรวน ก็เป็นเรื่องของกรรมวิบากชะตากรรมที่เราไม่ได้สั่งสม หรือมีการแก้ไขตัวเรานะครับ เพราะฉะนั้นผู้พูดเอง ได้น้อมพิจารณาสิ่งรอบข้างนะได้พูดจากันบ้างได้มีการ ระลึกเรื่องราวบ้าง ก็จะเห็นว่า พวกเรานั้น ยังประมาทกันนะครับเรื่อง การใช้ชีวิตประจำวัน เราได้ยินได้ฟังนะครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าการที่เรานำจิต นะไปสู่ภายนอก นะเขาเรียกว่าอันนั้นเป็นเรื่องของ ไม่ได้น้อมสิ่งที่เป็นตัวเองเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเหตุของความเป็นทุกข์นะครับแล้วก็ทุกข์ซึ่งแก้ ไม่ได้ต้องใช้ความคิดเป็นตัวแก้ แต่ถ้าว่าเราน้อมหาตัวเอง นั่นหมายถึงเราหาวิธีการดับทุกข์ คือรู้จักทุกข์นั่นแหละครับแต่เป็นเหตุให้เราดับทุกข์ได้จากการรู้จักทุกข์ ที่เกิดขึ้นในใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ครูบาอาจารย์ท่านมีปริศนาไว้ให้พวกเราพุทธบริษัทสี่เนี่ยมีการเตรียมให้พร้อม ในการที่จะจะดำเนินชีวิตและก็พัฒนาใจนะครับ ให้เกิดการเขาเรียก เข้าถึงการยอมรับความเป็นจริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผู้พูดก็เลยได้น้อมพูดจากันเหมือนกันว่าการที่เราใช้ชีวิตนั้นแต่ละวัน ก็ ก็ย่อมเปลี่ยนแปลงหรือหยุดยั้งชีวิตดับลงได้ทุกขณะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่ประมาทนะก็พูดจากันด้วยความ คุ้นความชินในการที่จะประพฤติปฏิบัติพัฒนาใจ นะครับ ไม่ให้ค้างค้างไปสู่ วัตถุภายนอกนำหน้า ถ้าเราใช้วัตถุสิ่งของนำหน้าคาดหวังต่างๆไปสู่สิ่งที่จินตนาการเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของเราประมาท เพราะเราจะไม่ประมาทก็ต้องน้อมหาปัจจุบันการในตัวเอง นะครับ สิ่งที่เป็นร่างกายก็ดีสิ่งที่มีความรู้สึกรับกระทบต่างๆตาหูจมูกลิ้นผิวกายสัมผัส ใช่ไหมวันนี้เองจะเห็นว่าอากาศก็ร้อนมาก นะครับแต่สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้รับทราบ แล้วก็มีการจัดระเบียบขั้นตอน ของการเคลื่อนไหวไปสู่ภารกิจต่างๆนะครับ เราจะไม่รู้สึก นะครับว่าเป็นเรื่องปฏิฆะหรือท้อแท้ จากการที่เราใช้ชีวิตด้วยเหตุของการฝึกความพร้อมนะครับ ความพร้อมหมายถึงที่เราได้บอกไปแล้วว่าการที่เราจะพร้อมนั้น ก็เห็นชีวิตไม่เที่ยง ถ้าเราเห็นชีวิตเราเนี่ย ไม่เที่ยง <coughs> นะครับ เราก็จะเกิดการยอมรับเหมือนกัน <coughs> นะครับ <coughs> ว่าเราใช้ เวลาที่เหมาะสม นะครับกับการที่ พิจารณาภายในของตัวเรานะครับ ตัวเราก็เป็นทุกข์อยู่แล้ว นะครับ ถ้าเราได้ดูตัวเรามากๆเนี่ยเราจะเห็นว่าจิตใจ เราก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้น นะมีความขยันหมั่นเพียรนะครับมีเรื่อง จัดระเบียบวินัยต่างๆอย่างนี้ ก็เป็นรูปแบบนะครับให้เราได้เรียนรู้กันว่าการที่เราจะใช้ชีวิตนั้น จะต้องประกอบภารกิจการเรียนรู้สัจธรรมณปัจจุบันการ นะ เมื่อเราเรียนรู้ปัจจุบันการ เราก็จะไม่เกิดความประมาทนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะฮะก็มีโอกาสนะเป็นโรคใหม่ๆก็เรียกโรคสโตรกอะไรเนี่ย <coughs> นะครับ จริงๆแล้วก็ประกอบกันมันเรื่องของภายในร่างกายเนี่ยนะ รับบรรยากาศไม่ได้จากสิ่งที่เป็น ภาวะต่างๆจะทำให้ร่างกายเรา ช็อกทำนองนั้น นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ถ้าเราจะสร้างสรรค์ให้งดงามแล้วก็มีกำลังที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เราก็ต้องมีการเรียนรู้สั่งสมไปด้วยบุญกุศลภายนอก น้อมเข้าถึงจิตใจของเราอยู่เนืองๆอยู่นิดๆถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำภารกิจนะมากมายในเรื่องภายนอก แต่เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องสติปัฏฐานนะครับ เราต้องรู้จักธรรมชาติสัจธรรมของชีวิตเรา นะครับ ให้รู้จัก การที่เราอยู่กับปัจจุบันนั้นมีทุกขเวทนาเกิดขึ้น มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าหากว่าใจของเรานั้น สะเทือนหวั่นไหวก็แสดงว่า เป็นทุกข์มากทางใจ ด้วยเหตุของการยึดมั่นถือมั่น ชีวิตเรานะครับ บางทีเราทำคุณงามความดีก็ตามเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเรายังเกิดความสลดเศร้าหมอง ทั้งๆที่เรานั้นสร้างคุณงามความดีนะครับ จำเป็นมากถ้าหากว่าเรา ไม่ <coughs> ไม่ได้สร้างคุณงามความดีเนี่ยไปไปเผลอตัวไปสร้างอกุศลสั่งสมไว้ เราก็จะสั่งสมไปด้วย กรรมวิบาก เมื่อกรรมวิบากที่เป็นอกุศลเนี่ย เราจะเห็นว่า เราจะเราจะได้ยินกันเสมอนะฮะกรรมตามทันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าว่ากรรมตามทันเราก็จะเห็นเหมือนกัน ทำให้เกิดวิบัติเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บทำให้ สังคมนั้น เดือดร้อน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ คำว่าโรคภัยไข้เจ็บก็ทำให้เดือดร้อนไปสู่ส่วนต่างๆเกิดอุบัติเหตุบ้างโรคภัยไข้เจ็บบ้าง ลูกหลานก่อความเดือดร้อนบ้างนี่แหละครับเป็นกรรมวิบากที่เป็นอกุศล ส่งผลให้เรานั้นต้องรับสิ่งที่เป็น เวทนาอย่างนี้เกิดขึ้น นะครับ นั้นพวกเราเนี่ยมีความ จำเป็นมากที่ต้องมาพูดจากันนะครับ วันเวลาช่างเร็วมากนะนี่เราไป จะกลางปีอีกแล้วใช่ไหมซึ่งอากาศก็ร้อน โดยธรรมชาติที่เราเห็นความผันผวนก็คือ ทราบข่าวเหมือนกันว่ามีพายุถล่ม นะทางภาคอีสานเนี่ยนะครับ แต่ทางภาคกลางเราณปัจจุบันเนี่ยมีแต่ความร้อนแล้วก็ เราก็เห็น ว่าไม่มีฝนไม่มี น้ำธรรมชาติที่มาหล่อเลี้ยงขี้คาย เหล่านี้เราก็ต้องยอมรับความจริงใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ฝึกไว้เราจะทุรนทุราย กระเสือกกระสน กล่าวร้ายกล่าวโทษผู้ที่ บริหารจัดการน้ำเป็นอย่างไรอะไรประเภทนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยู่กับโลกที่เป็นจริงแล้วเราก็น้อมพระธรรมเนี่ยเอามา พิจารณาถึงความเป็นจริง ทุกอย่างก็มีสภาพ เป็นจริงที่เราก็อยู่กับโลกตามที่โลกเจริญนั่นเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้สึกตัวให้ทันณปัจจุบันการ นั่นหมายถึงเรา รู้ทันมีความพร้อม แต่ถ้าว่าเราไม่รู้เนี่ย ไม่คิดจะทำกรรมที่ดี บางทีมันก็รอคอยผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยก็เสียเสียโอกาส ก็ไม่สามารถจะคิดแล้วก็ทำให้สำเร็จได้ ก็เรียกว่าไม่ได้สั่งสมการพัฒนาก็ดี หรือการสั่งสมบุญกุศลภายนอกภายในก็ดีนะครับ แต่เราติดกระแสโลกเนี่ย ก็ทำให้เสียโอกาสอย่างยิ่งเหมือนกัน นะครับเพราะนั้น ก็มาพูดจากันว่าการที่เราจะใช้ชีวิตนั้น จำเป็นมากที่เราจะต้องทำหน้าที่แล้วก็ต้องมีการฝึกใจนะครับ ฝึกจิตใจตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันการ เพื่อจะรู้ตัวเสมอว่า มีความเปลี่ยนแปลงกับสังขารของเราอย่างไรแต่ละวันแต่ละขณะ นะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้เมื่อพูดก็เห็นว่า ชีวิตนั้นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสได้แล้วก็จะมีปัจจัยสี่พอเพียงพอสมควร แล้วก็มีเรื่องของกำลังใจที่มั่นคงเข้มแข็งนะครับ ไม่ได้คาดหวังกับสิ่งภายนอก ต่างๆนานาเหล่านี้ เพราะนั้นเราก็พูดจากันเพื่อจะเล่าสู่กันฟังเรื่อง การที่เราคิดไม่ทันหรือคิดไม่ได้ ก็ด้วยเหตุของความประมาทนั่นเองนะครับ ไม่ได้น้อมกระทำสั่งสมไว้ผัดวันประกันพรุ่ง ก็ทำให้เกิดการผิดพลาดล้มหายตายจากกันไปนะครับ หลายท่านก็เป็นญาติกันหลายคนนะครับ ก็เสียชีวิตไปก็ก็จะต้องไปร่วมกิจกรรมงานเหมือนกัน นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าการที่ไม่ได้ฝึกฝนนั้น เราก็ใช้ความประมาทกับชีวิตเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งให้เราได้มาดูและก็พิจารณากัน ว่าชีวิตนั้นเมื่อเราล้มหายตายจากไป มันไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็สมควรแก่เวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงมอบหมายให้พวกเรา พุทธบริษัทสี่เนี่ยจงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ